กำลังตัดโค่นป่าสงวนแห่งชาติป่าลาบูถ้ำทะลุที่หมู่ที่เก้า ตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลา แล้วจะเหลืออะไร นับแต่อนุสิบแปดทางยี่อนุยี่สิบ ทั้งหมดห้าสิบ การตัดโค่นไม้ยาง ไม้สยาไม้กาลอ ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าลาบูถ้ำทะลุ โค่นไม้ขนาดใหญ่จำนวนมาก พื้นที่เสียหายหลายไร่ ต้นใหญ่มาก มีทั้งไม้สยา ไม้ยาง กาลอไข่เขียว
ทางเดิม ทางเดิม เราไปทางทางที่ว่ามานะ
สี่เมตร
ไม่เดี๋ยวรถเข้ามา
ต้นเดียวมโหฬารไม้หลวงพ่อ ขนไปหลายเที่ยวแล้ว ต้นนี้เป็นไม้ยางโตสี่ร้อยหรือสี่เมตรถูกโค่นล้ม
เท่าไหร่ยี่
บันนังสตาตอนนี้ ยลสาม การลักลอบตัดไม้ในพื้นที่ บ้านบันนังกูแวต่อบันนังสตาอำเภอบันนังตา จังหวัดยะลาในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าลาบูถ้ำทะลุ ลักลอบตัดไม้หลุมพอขนาดใหญ่และแปรรูป พบ การลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าลาบูถ้ำทะลุหมู่ที่เก้าตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลา โดยสวยสภ.ปะแตร่วมกับทหารพราน กรมทหารพรานที่ สี่เจ็ดร้อยสี่เจ็ดศูนย์เก้าและฝ่ายกรน และชาวบ้าน เข้าตรวจพื้นที่ถูกทำลาย ไม้หลุมโพขนาดใหญ่ถูกตัดโค่น
เข้าได้เลย
นี่เนี่ย